สวัสดีค่ะ กุ้งพรเพ็ญแก่นจันทร์ค่ะ Ruby Director จากบริษัท Legacy Corporation วันนี้นะคะ กุ้งก็จะมาเชิญชวนเพื่อนๆค่ะ ให้มาเข้างานฟังก์ชันหนึ่งค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการเปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะว่าเราอยากที่จะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งซึ่งบอกตรงๆเลยนะคะ ในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่มีปัญหาเรื่องโรคระบาดค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เศรษฐกิจนะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันฝืดเคืองนะคะทำอะไรมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น และที่สำคัญนะตอนนี้ขายอะไรก็ไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่อยากจะให้เราเข้ามาฟังโอกาสทางธุรกิจอันนี้ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ และเป็นธุรกิจสุขภาพด้วย เหมาะมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในยุคโควิด แล้วก็ยุคออนไลน์ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตลาดที่เรียกว่าไขมันแลกเงิน ใครนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ มีปัญหารูปร่างนะคะ กุ้งแนะนำเลยค่ะ การเริ่มต้นธุรกิจไม่ได้ใช้เงินเยอะมากมายเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราจะได้นะ 3 อันด้วยกัน อันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือสุขภาพคุณจะดีขึ้นแน่นอน อันดับที่ 2 ค่ะ คุณจะได้เรื่องรูปร่างคุณที่ดีแน่นอน และอันดับที่ 3 ค่ะ คุณจะได้เรื่องของธุรกิจด้วย ซึ่งในธุรกิจเนี่ยก็จะได้ทั้งเงินสด ได้ทั้งเงินที่ อยู่ในระบบและนอกระบบ รวมถึงผ่านทริปท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ กุ้งว่าถ้าเกิดว่าในยุคนี้นะคะ ใครอยากจะเริ่มธุรกิจโดยที่คุ้มค่าได้ถึง 3 ประการนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆ ประมาณบ่ายโมงถึงประมาณบ่ายสามนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ 2 ชั่วโมงเอง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับใครที่ได้ฟังลิงก์นี้นะคะ ก็ลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ